สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องแป้งจะพาชมรีวิวรถ สิบ ล้อ FXZ สามหกศูนย์ นะคะ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้นะคะ กระบะดัมสามมิตรนะคะ นี่ค่ะ เราพาชมทุกจุดเลยนะคะ คัสซีสวยค่ะ นี่นะคะ ดัมสามมิตร นี่นะคะ ยางสวยมากค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบรถคันนี้นะคะ ตอนนี้มีแค่หนึ่งคันเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ดัมสามมิตร จริงๆมีลูกด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ว่าที่จอดรถเราไม่พอเราก็เลยจอดแม่อย่างเดียวค่ะ ถ้าจะเอาพร้อมลูกเราก็มีให้นะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบนะคะ ต้องรีบจับจองนะคะ ลูกค้าจะซื้อสดหรือจ่ายไฟแนนซ์เราก็มีไว้บริการถึงหน้าบ้านเลยค่ะนี่นะคะ เราก็จะถ่ายให้ดูทุกจุดเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ไกลไม่สามารถสะดวกมาดูรถนะคะ ก็นี่นะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าชอบต้องรีบจับจองค่ะเดี๋ยวเราพาชมภายในรถกันต่อนะคะ นี่นะคะ สภาพภายในรถค่ะ สวยงามค่ะ คันนี้นะคะ วิ่ง สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรค่ะ นี่นะคะ ดัมสามมิตรนะคะ ปี ห้าเจ็ด ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องแป้งได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ค่ะ